สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแกงมาแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับกิจกรรมสนุกๆที่มีชื่อว่าเล่นเพลินๆ เพิ่มเติมการเรียนรู้กับครูแกงค่ะ แต่ก่อนไปเล่นเพลินๆเนี่ยครูแกงมีเจ้าสัตว์อยู่สี่ตัวมาให้เด็กๆได้สังเกตลักษณะ ฟังเสียงร้อง แล้วก็ลองทำเสียงตามดูค่ะ ต่อไปค่ะ ได้เวลาเล่นเพลินๆแล้วหยิบถุงเกมขึ้นมา วันนี้เกมของเด็กๆนะคะ มีชื่อว่า เท้าของใครนะ เป็นรูปมะละกอค่ะ เกมเท้าของใครนะ ครูแกงจะให้เด็กๆสังเกตดูเจ้าสัตว์ทั้งสี่ตัวค่ะ ว่าเท้าของเจ้าสัตว์ทั้งสี่ตัวมีลักษณะอย่างไรบ้าง แล้วก็นำภาพมาจับคู่ให้ตรงกันอ่าเริ่มต้นที่เจ้าช้าง เท้าของเจ้าช้างมีลักษณะอย่างไร เด็กๆก็ลองเอามาเทียบดูนะคะ ใช่ไหมคะ เจ้าช้างเนี่ยมีเท้าลักษณะแบบนี้ใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่ค่ะ ต้องเป็นแบบนี้ ใช่ไหมคะ อ่าใช่เห็นไหมคะ เท้าเจ้าช้างมีลักษณะแบบนี้อ้าวต่อไป ภาพเป็ด เจ้าเป็ดมีลักษณะเท้าแบบไหนคะ เด็กๆลองสังเกตดู ใช่เท้าแบบนี้ไหมคะ อืม ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เอ๊ะ แบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ลองสังเกตดูค่ะ เท้าเจ้าเป็ดเป็นแบบนี้ อ่าต่อไป หมาฮิฮิ เท้าเป็นอย่างไรคะ แบบนี้ใช่ไหม หรือว่าแบบนี้ เท้าของเจ้าม้าเป็นแบบนี้ หรือว่าแบบนี้คะอ่าแบบนี้เด็กๆก็วางไว้ที่รูปหมา สุดท้ายเป็นรูปเท้าของใครนะ อ่าเป็นรูปเท้าของเจ้าไก่ ไก่มีเท้ายาวๆ มีเล็บแหลมๆแบบนี้ เด็กๆลองเล่นกับคุณพ่อคุณแม่คุณแม่ดูนะคะ เล่นเพลินๆ เพิ่มเติมการเรียนรู้กับครูแกงค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ค่ะครูแกงจะให้เด็กๆประดิษฐ์หมวกคาดหัวแบบนี้ค่ะ เด็กๆจะได้ใบงานไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันออกไป จะมีทั้งรูปช้างแล้วก็รูปเป็ดค่ะ อ่าแล้วครูแกงก็จะให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม แล้วก็นำมาทำเป็นหมวกคาดหัวแบบนี้ค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดให้นะคะ ตัดตามแบบเลยค่ะ จะเหลือขอบไว้นิดนึงก็ได้ค่ะ จากนั้นก็นำกระดาษที่เป็นเส้นๆแบบนี้ที่คุณครูให้ไปนะคะ ใช้ แม็ก เย็บเลยค่ะ แล้วก็นำมาติดแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมวกคาดหัว ทำเสร็จแล้วใส่แล้วก็ถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแกงนำมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย